รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเกษตรทำกินค่ะ วันนี้นะคะพี่ส้นค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเรียนรู้เรื่องราวเกษตรนะคะ ในพื้นที่ของตำบลม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ กับโคกหนองนาโมเดลที่บ้านม่วงเตี้ยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินค่ะพี่ส้นนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาเรียนรู้เรื่องราวเกษตรนะคะ ในพื้นที่ของตำบลม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะก็อยู่กับแบดุลค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของแปลงของโคกหนองนาที่บ้านม่วงเตี้ยแห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะแบดุลค่ะ
ครับสวัสดี
ก่อนอื่นเลยค่ะแบดุลต้องถามก่อนเลยว่าแบดุลนี่คือเป็นเกษตรกรมาก่อนหรือเปล่าคะ <chuckles>
ก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับขอแนะนำตัวนิดนึงก็คือผมเนี่ยชื่อนายอดุลฮะยีเดราเมนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ของที่นี่เนี่ยก็อยากจะเกริ่นนิดนึงว่าเป็น พื้นที่เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ พื้นที่ทั้งหมดห้าไร่นะครับแต่รับงบโครงการของ แรกเริ่มก็คือพัฒนาชุมชนเนาะเขามาขุดให้
อืม
ใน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 โครงการเนี่ย สามไร่นะครับได้รับโครงการอีก เป็นสามไร่แล้วก็เป็นงบเงินกู้ ของในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับอันนี้คือต้นเนื้อที่คร่าวๆนะครับในส่วนของ
ค่ะ
ถามว่าเบดุลนี่เป็นเกษตรกรตั้งแต่ดั้งเดิมไหมบอกบอกเต็มปากเลยไม่นะครับแต่ว่า
อ่าพอค่ะ
แต่ว่ามันมันจะมีแต่นะ
แต่
น้องน้องส้นก็คือเบดุลนี่ คือจะไปอบรมซะโอ้โหเยอะแยะมากมายแต่ว่า
อืม
ไม่ว่าหน่วยงานไหนต่อหน่วยงานก็คือเราเป็นเป็นเริ่มจุดจากจุดอาสานะฮะ
ค่ะ
volunteer ก็หลายๆหน่วยงานก็ มาอ่าขอให้ไปดุลไม่ใช่ขอละเห็นว่าเราทำงานอาสาเขาก็เชิญเข้าไปร่วม
อืมอบรม
อ่า อบรมอะไรประมาณนี้ไปศึกษาที่นั่นที่นี่แล้วก็ความรู้น่ะถามว่ามีไหมโอ้เยอะเลยเยอะเลย
ค่ะ ก็คือว่าอยากจะบอกว่าถ้าพูดถึงเนี่ยความรู้ในเกี่ยวกับพวกทฤษฎีเนี่ย แบดุลจะบอกว่าเกินร้อยอีแต่ฉันรู้หมดทุกเรื่อง
ใช่ฉันรู้ฉันรู้
แต่ว่ายังไม่เคยลงมือปฏิบัติใช่ไหมคะ
<laughs> คือใช่คือคือคือที่ขาดก็คือการการลงมือการลงมือทำเท่านั้นเองการลงมือได้ได้ลงมือทำครับ
อา ค่ะ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่แบบว่าจากที่ว่าเราแบบเดินสายแค่อบรมในเรื่องของวิชาการเกษตรอะไรที่แบบจุดประกายว่าเอาแล้วแหละถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบลงมือทำในพื้นที่ของเราที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อืมเป็นเป็นเป็นอะไรที่ที่ทุกคนพอผมพูดถึงตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าทุกคนหลายๆคนนะรวมไม่ใช่เฉพาะผมแต่ว่า สืบเนื่องจาก ที่เรามาที่ผ่านมาก็คือโรคโควิดที่ผ่านมาใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้นี่ประดุลมองมองเห็นชัดเลยนะครับเห็นชัดเลยถึง ผลกระทบ
อืม
ของของทุกคน
ค่ะ
จะออกจากบ้านก็ไม่ได้จะไปจับืจ่ายซื้อซื้อที่ตลาดก็ไม่ได้ถูกปิดหมด
อ ม อืม
หมู่บ้านก็ปิดนะครับ ร้านค้าในชุมชนก็ปิดแต่ด้วยความโชคดีที่ประดุลได้รับงบตัวนี้และได้ทำโคกหนองนาแบบนี้แค่
อืม
ระยะเวลาแค่ตั้งแต่ กรกฎาคมจะบอกระยะเวลาที่เริ่มต้นก็คือเสร็จขุดเนี่ยกรกฎาคมปีหกสี่เนาะ
ค่ะ อืม
ปีหกสี่เผอิญจะประจวบเหมาะกับช่วงโควิดพอดีจริงๆแล้วประดุลต้องขอบคุณโควิดด้วยซ้ำนะครับที่
นาเนี่ยจะบอกว่าถือว่าให้เรามองเป็นข้อดีของโควิดจากคนที่ไม่เคยคิดอยากจะลงมือปฏิบัติ
<laughs> ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
พอมีโควิดปุ๊บด้วยอะไรที่มันบีบที่เราจะต้องแบบเอาละวะเราต้องทำเองแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้
อ่าและก็อีกข้อหนึ่งนะครับในในส่วนของการทำเกษตรนะผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราผมทั้ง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 บ้านผมเนาะ คือทั้งทั้งบ้านเลยติดกันหมดเลยแต่ไปดุลคนเดียวนี่มาตากแดดอยู่กับแดดอยู่กับคือเราเริ่มตรงนี้เริ่มจากศูนย์จริงๆนะครับขุดเสร็จก็ไม่มีอะไรจะโล่งๆนะครับจะโล่งๆเลย
อืม ค่ะ ก็เป็นพื้นที่นา
ถูกต้องดั้งเดิมเป็นพื้นที่นาครับใช่ขุดมาแล้วก็เริ่มทำทำโครงการของโคกหนองนา
ค่ะ อืม มาปรับ ก็เลยมาเป็นโคกหนองนา
ใช่ฮะ
ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้มองเนี่ยแบดุลเป็นต้นแบบเลยจากที่แบบว่า ถือว่าเป็นศูนย์เลยในเรื่องของการภาคปฏิบัติลงมือทำแต่ว่าถ้าทฤษฎีก็มีอยู่เยอะเพราะเดินสายอบรมแล้วก็ประชุมอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำการเกษตรได้ไหมเอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพี่ซ่อนนะคะจะให้นี่แหละแบดุลนี่แหละพาพี่ซ่อนนะคะไปดูว่าจากจุดเริ่มต้นแล้วก็บวกกับความรู้ที่เราแบบสะสมมา
ได้ ใช่ ถูกต้อง
หลายปีมากๆจนมาเกิดทำเป็นในส่วนของพื้นที่ตัวเองกับโคกหนองนาเนี่ยเราไปดูกันค่ะว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนกับระยะเวลาเริ่มต้นในช่วงของโควิดที่ผ่านมาก็ถือว่าประมาณปีกว่าๆค่ะ
ประมาณ ปีปีกว่าๆใช่
นำเรียนอย่างนี้ครับ จริงๆแล้ว โครงการโคกหนองนาเนี่ยเป็นโครงการที่กรมการพระราชชนได้รับ การอนุมัติงบประมาณ จากรัฐบาลนะครับ สืบเนื่องเรื่องของการแก้จนและสร้างความมั่นคงทางอาหาร จริงๆตรงนี้ก็คือ เป็นการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับในส่วนของ ทำโคกหนองนาโมเดลก็คือหมายความว่า ประยุกต์ศาสตร์พระราชาลงมาสู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมดกรมการพระราชชนก็สนับสนุนงบประมาณตั้งแต่แรกในการขุดนะครับขุดแล้วก็ปรับพื้นที่ นะครับมีงบประมาณในการขุด ให้เป็นโคกให้เป็นหนองให้เป็นนา หลังจากที่กรมการพระราชชนได้มีงบประมาณมาปรับพื้นที่ให้เป็นโคกให้เป็นหนองเป็นนาแล้วเนี่ย จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการบูรณาการส่วนราชการในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรประมง นะครับ หรือส่วนราชการอื่นๆก็เข้ามาช่วยในการ พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ ให้เป็นเป้าหมายสุดท้ายก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้ กสิกรรมธรรมชาติสุดท้ายภายในห้าปีนะครับคนที่เข้า สมาชิกที่เข้าร่วมหรือเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกับ โคกหนองนาโมเดลก็คือภายในห้าปีเรามีเป้าหมายในการที่จะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็ เพื่อกระจายองค์ความรู้เนี่ยให้กับ ชุมชนใกล้เคียงนะครับแล้วก็ หมู่บ้านใกล้เคียงตำบลใกล้เคียงเพื่อให้มาเป็นแหล่งเรียนรู้ตรงนี้เพื่อขยาย ไอ้โคกหนองนาโมเดลให้กับพี่น้องในพื้นที่ต่อไปครับ
ค่ะแบดุลค่ะเนี่ยก็อยากจะให้แบดุลได้พูดถึงแน่นอนเลยว่าโคกหนองนาเนี่ยเราก็ต้องมีให้ครบทั้งสามส่วน
ครับ
อันนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือในส่วนของ
อ่ะนาฮะเป็นนาแล้วก็เป็นเป็นคูคูเขาเรียกถ้าตามภาษาโคกหนองนาก็คือคูไส้ไก่
นา ค่ะ อ๋อตรงนี้คือเราขุดขุดมาใหม่เลยใช่ไหมคะเพื่อที่ว่า
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ เพื่อที่ว่าในในยามในยามหน้าแล้งเราก็สามารถที่จะเอาน้ำจากจากจาก
อืม จากตรงนี้แหละ
หนองหนองอันนั้นนะอ่าตามตามภาษาหนอง
หนองตรงนี้ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วจะมีตามแปลนแบบของโคกหนองนามีจะมี บ่อบ่อใหญ่กว่านี้นะอันนี้เป็นแค่เขาถ้านู่นก็เป็นแค่แค่คู่คูไส้ไก่เขาเรียกตามอ่า
ค่ะ อ๋อคูไส้ไก่
แต่บ่อจริงๆจะอยู่อีกอีกฝั่งนู่นลูกหนึ่งแล้วก็จะอยู่ด้านหลังของเรานี่
ค่ะ อ๋อ
อีกบ่อหนึ่งเนาะ
ก็คือว่าบ่อใหญ่
อันนี้
แต่อันนี้ก็คือว่าคล้าย ๆ กับว่าเป็นคูไส้ไก่เพื่อที่สำรองน้ำเวลายามจำเป็นด้วยใช่ไหมคะ
เพื่อ อ่าใช่ใช่เวลาเวลาเวลาเราสูบน้ำจากนู่นก็ลงนี่แล้วก็จะลงไปในนา
อืม ค่ะ
เราไม่ต้องไปลากไปทีเดียวคือเราลงจากนี่มันก็จะกระจายน้ำไปให้อะไร
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือความจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้องมีทั้งแบบบ่อใหญ่ แล้วก็รวมไปถึงคูไส้ไก่
ถูกต้องฮะถูกต้อง
แล้วเหมือนกับอย่างเงี้ยแน่นอนเลยว่ามันมีประโยชน์ในส่วนของหน้าแล้ง เพราะว่าเราก็สามารถที่เอาน้ำตรงนี้แหละมาใช้ในแปลงเกษตรได้
อือฮึ ครับ อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหน้าฝนของทางภาคใต้บ้านเราเนี่ย พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยแบดุลคะ มันเกิดน้ำท่วมไหม เพราะถ้าพูดถึงมันเป็นทุ่งนาเก่าอะใช่ไหมอะ แน่นอนเลยว่า แล้วดูจากข้างบนมามันก็ต่ำกว่าถนน
<laughs>
ท่วมไหมคะตรงนี้
ใช่คือถ้าจะมองในพื้นที่ของของที่นี่นะครับเป็นพื้นที่หมู่หมู่สี่นี่มันจะคล้ายคล้ายกับอ่าอ่าอะไรนะอะไรที่แหแห
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะขนานอย่างนี้ไงชอบอัน
แอ่งกระทะหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่แอ่งคือมันจะกั้นด้วยอ่าสายส่งน้ำของชลประทานนะ
ค่ะ
ฝั่งฝั่งนู่นเส้นหนึ่งแล้วก็ออกไปนู่นแล้วก็ด้านหลังเราจะเส้น
อืม
คือไปดูนี่อยู่อยู่อยู่ตรงกลางพอดีเนาะจังหวะแล้วนะ เพราะฉะนั้นน้ำไม่ว่าจะท่วมฝั่งป่าไร่ตำบลป่าไร่หรือว่าจะท่วมทางเขื่อนก็มาไม่ถึงที่นี่
อืม ค่ะ ก็จะบอกว่าตรงนี้คือไม่ได้รับผลกระทบแน่นอน
แค่แค่อ่าใช่แค่แค่ถ้าฝนเยอะก็จะเต็มแค่น้ำฝนเท่านั้นเอง
อ่าก็แค่น้ำฝน แต่อย่างน้อยก็คือสามารถที่ว่าเก็บน้ำได้
ใช่
เพื่อที่ว่าเราจะใช้ในส่วนของหน้าแล้งซึ่งจะถึงนี่แหละ
ถูกต้องเลย โอ้
เนี่ยเริ่มที่จะเข้าสู่หน้าแล้งในพื้นที่ทางภาคใต้บ้านเรา
อือฮึ ใช่
แล้วมันก็จะอยู่ในช่วงมีนาเมษาถ้าแล้งนี่ก็คือว่าอย่างร้อนเลย
อือฮึ
แล้วดีไม่ดีก็คือน้ำอาจจะขาดแคลนด้วย
อือฮึ ถูกต้อง
อันนี้แหละเป็นข้อดีของการที่เราแบบว่ามีบ่อน้ำ แล้วก็รวมไปถึงคูไส้ไก่ในส่วนของแปลงเกษตร
อืม
โดยเฉพาะการทำโคกหนองนาโมเดลค่ะ
อ่า
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในโซนอื่นๆกันต่อค่ะค่ะแม่ดุลคะและในส่วนของถั่วฝักยาวสีม่วง พันธุ์พระราชทานเนี่ยค่ะ ได้มาได้ยังไงคะ
ก็เดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไปนะครับอันนี้เป็นเป็นอ่าพันธุ์ที่เราคือคือเราพันธุ์ละพันธุ์พระราชทานนะครับถั่ว
ค่ะ ค่ะ
ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งนะครับ
อ๋อ
คือจะมีที่มาที่ไปอย่างนี้ฮะคืออันนี้นี่
นี่ใช่ไหม
เราได้รับจากจังหวัดมานะครับรับจากจากจังหวัดมาของพัฒนาชุมจากวันประชุมประจำประจำเดือนของของของนายอำเภอส่วนราชการแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถั่วเนี่ยเขามอบเขาให้มาอำเภอละหนึ่งต้นเองนะครับอำเภอละหนึ่งต้นนะครับทั้งทั้งอำเภอนะครับ
ค่ะอ๋อ อ๋อ และแสดงว่าอันนี้ก็คือ ต ต้นเดียวในอำเภอแม่ลาน
ต้นเดียวในอำเภอแม่ลานใช่ครับใช่ต้นเดียวในอำเภอแม่ลานถ้าถ้าท่านถ้าถ้าท่านผู้ชมหรือว่าใครที่สนใจประวัติก็คือดูในเฟซของโคกหนองนาบ้านม่วงเตี้ยได้แต่ว่าก็คือจากต้นแรกต้นเดียวนะครับต้นต้นแรกต้นเดียวตอนนี้
อา ค่ะ ค่ะ อืม อืม ลงปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ต้นนี้
ลงปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่เดือนไหนเอ๊ะจำไม่ได้ประมาณประมาณปีปีหกห้าปีหกห้า
ประมาณ ปีไหนคะ ปี หกห้า ก็นี่หกหกก็
ปลาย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 กลางกลางเดือนกลางกลาง
ก็ยังไม่ถึงปีเอ่อยังไม่ถึงปี
ใช่
อ๋อ แล้วก็คราวนี้เราก็
แล้วก็ เก็บมาได้ต้นแรกนี่ไปดุลไปดุลลงมาปลูกนี่เชิญนายอำเภอโดยการเชิญนายอำเภอหน้าลงมาปลูกเพราะว่าแก
ค่ะ อ๋อ <chuckles> ค่ะ
นายเป็นคนรับจากผู้ว่านะฮะแล้วก็
ค่ะ
ลงมาแล้วก็ เขาดูว่าเออเป็นพื้นที่อ่าเขาเห็นว่าเออลงที่ไปดุลนั่นแหละเพราะว่า
อืม
อย่างน้อยเป็นโคกหนองนาแล้วก็เป็นเป็นพื้นที่ที่เรามีการดูแลบำรุงดินอยู่แล้วก็
ค่ะ อือฮึ ก็คือว่าเราปลูกเนี่ย ก็อย่างแบดุลบอกพี่ ก็คือว่า หนึ่ง อำเภอได้แค่ หนึ่งต้นเท่านั้น
แค่หนึ่งต้นทั้งทั้งทั้งสิบสองอำเภอของจังหวัดปัตตานีนะใช่
ค่ะ ของจังหวัดปัตตานีแล้วก็ในส่วนของอำเภอแม่ลานก็อยู่ในนี่แหละแปลงของ
น่านี่แหละ ต้นต้นนี้ต้นเดียวฮะ
ต้นนี้ต้นเดียวก็สามารถที่จะมาขอพันธุ์จากแบดุลได้
ใช่ อ่า คือคือเป้าหมายอย่างนี้ฮะคือผมก็ได้คุยกับทางนายอำเภอและก็ทางพัฒนาชุมชนเนี่ย
ค่ะ
อันนี้นี่ผมขยายขยายนี่รุ่นสองแล้วนะครับนี่รุ่นสองรุ่นรุ่นแรกได้แค่ต้นเดียวผมไม่ได้กินไม่ได้ใครขอก็ไม่ให้เพราะว่าผมตั้งใจว่าจะเอา
อ๋อรุ่นสองแล้ว ค่ะ อือฮึ
เมล็ดพันธุ์มาขยาย
ค่ะ
แล้วก็จัดแจกโดยผมคุยอ่าบอกกับพัฒนาชุมชนและก็นายอำเภอว่าผมนี่ จะทำเหมือนที่เรารับจากจังหวัดมาสู่อำเภอ
อือฮึ
แล้วจากอำเภอนี่จะขยายไปสู่ทุกหมู่บ้านของอำเภอแม่ลาน
อา ก็คือ
โดยการผมจะเพาะเมล็ด
ค่ะ
เพาะพันธุ์แล้วก็ให้นายอำเภอเป็นคนมอบ
อา
ให้แต่ละหมู่บ้านเพื่อที่จะขยายให้ครอบคลุมทั้งอำเภอครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ จากแค่ หนึ่ง ต้น แล้วก็ต้นเดียวของอำเภอนะคะ
อ่า
ตอนนี้ก็คือว่ามาคล้ายๆกับเป็นต้นแม่พันธุ์เลย
อันนี้อันนี้รุ่นอันนี้ต้นขยายนะฮะรุ่นรุ่นสองแล้วรุ่นสอง
ต้นขยายน่ะ รุ่นที่สองแล้วก็คือต่อยอดมาเรื่อยๆนี่แหละใช่นี่แหละก็คือว่าเป็นที่มาจาก
อ่าใช่ อ่ามันไม่ใช่แค่ต้นนี้ต้นเดียวแต่จะมีเนี่ยเนี่ยหลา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 ย แค่ต้น
แค่ต้นเดียวตอนที่ได้มากลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ต้นเดียวต้นหนึ่ง <laughs> กลางปีอ่าประมาณ ใช่ครับ
และตอนนี้ก็คือ ก็เลยให้ยึดหลักไว้เลยว่าต้นนี้ต่อไปจะเป็นต้นที่แบบว่าเป็นการขยายพันธุ์
<laughs> ถูกต้องใช่ใช่
ใครที่แบบว่าอยากจะต้องการถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งเนี่ย
อ่า ใช่
ในพื้นที่ของอำเภอแม่ลานก็มาได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะในส่วนของแบดุลนะคะ
อ่าฮะยินดีฮะ
ที่โคกหนองนาบ้านม่วงเตี้ย
อ่าฮะ
และนี่แหละคือผลผลิต
อ่าใช่ฮะ
ผลผลิตจากที่ว่าเราเอาของพันธุ์
หนึ่งต้นฮะต้นต้น
หนึ่งต้นมาเป็นแปลง
ของของอำเภอแล้วหนึ่งต้นในอำเภอแล้วก็ขยายมาได้เนี่ยคือผมก็พยายามจะขยาย
ค่ะ อืม ค่ะ แบบไหนเก็บได้คะ
และเก็บ เด็บเด็บได้วิธีการเก็บไม่ใช่วิธีการเก็บอ่าวิธีการเก็บมันต้องต้องต้องอย่างนี้คุณเชื่อ
เอาเอาเอาวิธีการเก็บเออใช่ ต้องอย่างนี้อ่ะ ยังไงคะอ่ะดูชัดๆค่ะ
อ่าเราจับเราเราจับอย่างนี้นะครับเอาวิธีการเก็บถ้าเราดึงมันจะขาดบางทีอันนี้ยังไม่แก่อันนี้แก่แต่วิธีการเก็บเราต้องหมุนฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ อือฮะ อ๋อ
เราสังเกตไหมในตลาดนะ
หมุนเกลียว
มันมันอ่าเห็นไหมมันจะสวยอ่าฮะ
ค่ะ นี่แหละคุณผู้ชมเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าแบดุลไม่บอกนะพี่ต้นมาถึงก็
<laughs> อ่าอ่าใช่ใช่
ดึงทันท
บางีทีบางทีมันอาจจะขาด
เพราะถ้าดึงเออใช่มันอาจจะขาดแบบเนี้ยขาดท่อนนั้นใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องแล้วราคามันจะ
อ๋อ ไม่ได้เลย
คนละเรื่องเลยคนละราคาเลย
ค่ะ
เพราะว่าพอขาดปุ๊บมันจะเป็นเศษทันทีเลยเขาเขาคิดราคาถั่วเป็นเศษถั่วเลย
อืม แล้วแบบเนี้ยถ้าเราแบบหมุนเกลียวแบบที่แบดุลทำให้ดูอ่ะมันก็
อ่า อ่าเนี่ย ครับ
คล้ายๆกับมันก็สามารถยืดอายุของถั่วฝักยาวได้อีกด้วย
ถูกต้องอ่ะถูกต้อง
มันก็จะเน่าช้านิดนึงด้วยใช่ไหมคะเนี่ยมันยังมีขั้วอยู่
ถูกต้องใช่นี่มันมันจะ ใช่ครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราลองเก็บดูนะคะกับเทคนิคการหมุนหมุนหมุน
อ่าอ่าเชิญ เอาเลยครับเอาเลยเอาเอาลองลองเอามาผมจำจับเลยครับเชื่ออ่ะลอง
อันนี้นะ
ได้ได้จริงๆเอาเอาของอันนี้ผมไว้ไว้ทำพันธุ์ดีกว่าเอาเอาของอ่อนๆอ่าประมาณ
อันนี้ได้แล้วไหม เอาเอาเอา อ๋อเอาแบบไหนคะ แบบไหนคืออ่อนอันนี้เนาะ
อ่าหาหาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะลองลองหมุนดูลองหมุนดู
หมุน
อ่าเห็นไหมครับอ่า
อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันใหญ่ไปอันแบดุลก็ไว้ทำพันธุ์ต่อ
คือ ถูกต้องถูกต้องไว้ขยายพันธุ์ต่อให้แจกจ่ายกับผู้สนใจ
แล้วตอนเนี้ยค่ะมันกิโลเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้นี่คือถ้าทั่วไปน่ะสี่สิบบาทขายในชุมชนเนาะเพราะว่าเราเป็นผักที่ปลอดสารพิษไง
ค่ะ ค่ะสี่สิบบาท
อ่าสี่สิบบาทขายในในพื้นที่
ทั้งพันธุ์สีม่วงทั้งพันธุ์ธรรมดา
และก็พันธุ์ทั่วไปใช่
ก็คือราคาเดียวกันหมดเลย
แต่อันนี้นี่ผมผมไม่ค่อยได้ขายจนว่าจะแจกให้เขาได้ชิมมากกว่ามั้งเพราะว่ามันเป็น
อ๋อ แล้วรสชาติมันต่างกันยังไงอะ
ลองชิมดูสิฮะ
ชิมเลยใช่ไหม
มันชิมได้ชิมได้เพราะว่าเรา
อ๋อเอาชิมชิมชิม
เราไม่มีไม่ไม่มีปัญหาในส่วนของ
เดี๋ยวส้นชิม
อันนั้นสารพิษสารอะไรต่างๆนะ
อือฮึ
ชิมเลย
อ่าชิม
มันจะหวานครับ รสชาติมันจะหวาน
อืมมันจะหวานกว่า
อืม ใช่แล้วหวานแล้วกรอบ
เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย แบดุลการันตีให้เลยนะว่าชิมได้สดๆณตอนนี้เลยเพราะว่ามันปลอดสารเคมีจริงๆถ้าเกิดว่าไม่การันตีด้วยเกษตรกรเนี่ยเอาจริงๆพี่ส้มไม่กล้าชิมนะแต่นี่คือแบบชิมให้เห็นเลยว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี
และและและจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าในส่วนของกรมวิชาการเกษตรนะครับเขาได้มารับรอง
ค่ะ
จี เอ็ม พี ให้กับเบดุลแต่
อืม
แต่ตอนแรกๆเบดุลก็ใช้เพราะว่าเป็น เป็นดินดินขุดใหม่ไงครับท่านแล้วว่ามันปรับไม่ได้เราก็เอ๊ะเรียนรู้กันไปลองผิดลองถูกจนสุดท้ายเรามาสูตรดินปลูกที่เรา
อืม
คิดว่าเออมันใช่ละ
ค่ะ
อ่าก็เลยได้ได้ได้อย่างที่เห็นนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเก็บถั่วสีม่วงกันค่ะ
อ่าเกิดไม่เป็น
ค่ะ ประโยชน์ของโคกหนองนาโมเดลคือช่วยให้เราประหยัดมากขึ้น เพราะว่าสามารถปลูกพืชต่างๆไว้ในพื้นที่ และสามารถใช้สอยได้ครอบคลุม ช่วยลดความตึงเครียดด้านเศรษฐกิจ ลดความกังวลเรื่องรายรับ และที่สำคัญค่ะ ยังไม่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของน้ำท่วม หรือว่าความแห้งแล้งภายในพื้นที่
ในส่วนของอำเภอแม่ลานนะคะประกอบไปด้วยสามตำบลนะคะ โคกหนองนาโมเดลเนี่ยจะมีทุกตำบลนะคะแล้วก็มันจะจะมีไซส์ก็คือหนึ่งไร่สามไร่แต่ที่ตรงนี้ค่ะหมู่สี่ของตำบลม่วงเตี้ยนี่นะคะเป็นไซส์สามไร่นะคะซึ่งเกษตรกรเนี่ยเป็นผู้ที่ให้ความสนใจเรื่องของการทำการเกษตรอยู่แล้วนะคะแล้วก็ประจวบเหมาะกับ กิจกรรมหลักๆของอำเภอแม่ลานเนี่ยทำเรื่องของเกษตรซึ่งจริงๆนโยบายการการทำการเกษตรอ่ะเป็นทั้งเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยแปลงเนี้ยเป็นโคกหนองนาโมเดลที่ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรเรื่องของการเกษตรปลอดภัยด้วยค่ะ ในกิจกรรมหลักๆพืชผักต่างๆทั้งในแปลงใหญ่แล้วก็แปลงผักยกแคร่เนี่ยค่ะได้การรับรองหมดแล้วค่ะในปีนี้นะคะโคกหนองนาโมเดลเนี่ยก็จะมีการรับสมัครสมาชิกเพิ่มเติมนะคะในพื้นที่ ที่เหลือของแต่ละหมู่บ้านจะมีโควต้าแบ่งออกไปค่ะโดยเฉพาะเหมือนม่วงเตี้ยเองเนี่ยค่ะก็มีอีกสองหมู่บ้านที่ได้รับการสนับสนุนนะคะตอนนี้ ประกาศรับสมัครอยู่ค่ะ ช่องทางแรกนะคะที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลานนะคะช่องทางที่สองก็ผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ลานก็ได้ค่ะ
แบดุลค่ะนี่คือให้สแกนเพื่ออะไรคะ
อ่ะอันนี้คือต่อคือเป็นพอสแกนปุ๊บนี่จะบอกว่าต้นไม้นี่ต้นไม้อะไรแล้วก็
ชื่อต้น
ชื่อต้นแล้วก็
ค่ะ
แหล่งที่มาจากไหนเป็นประวัติประวัติอันนี้คือได้ร่วมได้รับการอ่าสนับสนุนจากของพชนะพัฒนาชุมชนเข้ามาลงมาแล้วเห็นว่าเออเนี่ยต่อไปเราไม่ต้องไปติดเหมือนรุ่นเก่าเหมือนสมัยก่อนไง
แบดุลทำขึ้นมาเองหรือว่า อ่าที่เราจะมีป้ายบอกว่านี่คือต้นอะไร
<laughs> ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องแล้วไม่
ไม่ต้องแล้ว มันสแกนดูนะ
อ่าลองดูฮะแล้วจะรู้ว่าสุดท้ายปลูกด้วยไข่อะตรงนี้สำคัญอยากอยากให้ดู
อ๋อมันก็จะบอกที่มาที่ไปของต้นไม้พร้อมกับ
ถูกต้องใช่ คือคือดูดูสุดท้ายด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกไป
มันมองไม่เห็นนะคะมันมืด
เออฮะท้ายสุดปลูกปลูกโดย
โดย
อ่า
ต้นนี้คุณผู้ชมคะปลูกโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ
<laughs> คุณ
ฟาตีเมาะ
ส
สะ
ดี
ดียา
อ่านานเห็นไหมปลูกเมื่อปลูกเมื่อปลูกเมื่อ
โอ้นี่มันจะมีที่มาที่ไป เอาปลูกเมื่อปลูกเมื่อนะคะ ปลูกเมื่อวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมกราคม
อ่าฮะสองห้า
สองห้าหกหกอ่านี่แหละที่มาที่ไปของการ
อ่า อ่า อ่าอ่าครับครับโอเค
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่ส้นค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาเยี่ยมแปลงเกษตรโมเดลนะคะโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่ของบ้านม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีกับของ
โคกหนองนา
แบดุล
ไปดูใช่
แบดุลค่ะแบดุลในฐานะที่นั่นแหละอย่างที่เราคุยตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าแบดุลไม่เคยแบบว่าทำเกษตรมาก่อนแล้วพอมาเริ่มทำระยะเวลาก็ถือว่าไม่นานเลยสำหรับที่พี่ส้นได้พูดคุยกับแบดุลมาก็แค่ปีกว่าๆก็คือว่าใช้ช่วงโควิดนี่แหละถ้าเรามองให้มันเป็นเรื่องที่ดีอะ
ครับ ปีกว่าๆอืม
มันก็ดี
ครับ
ไม่ต้องไปทุกข์กับมันเราเอานั่นแหละวิกฤตให้มาเป็นโอกาสก็คือมาลองความรู้ที่เราไปสั่งสมมาไปแบบอบรมมาไม่รู้กี่ร้อยพันที่นะคะจนมามีพื้นที่ของตัวเองแล้วมาทำแปลงเกษตรตรงนี้แหละอยากจะให้แบดุลนี่แหละค่ะได้ให้แง่คิดว่าการทำเกษตรเนี่ยพี่ส้นเชื่อว่าใครก็ทำได้อยู่ที่ว่าหนึ่งเราเปิดใจ
ถูกต้อง อืม
เอาเลยค่ะในฐานะเนี่ยเป็นผู้ที่แบบลองมากับตัวเองเลยอะค่ะ
ครับ ก็อยากจะเนาะคือพูดแล้วอยากคือมันขนลุกอะนะคือเราในฐานะที่เป็นดุลนี่ไม่เคยทำพวกนี้มาก่อนไง
ค่ะ
พอพอพอมาทำแล้วคือภายใต้โคกหนองนาโมเดลแล้วก็ ในส่วนอื่นๆก็มีเกษตรผสมผสานแล้วก็ทางสสสก็ลงมาสนับสนุน ในเรื่องงบให้ทำอ่าปลูกอะไรต่างๆเหมือนที่บอกเหมือนที่ซ่อนบอกไป คือทั้งหลายทั้งมวลทั้งหมด ที่เห็นและก็ที่ได้ได้ชมเนี่ยก็คือจุดสุดท้ายท้ายสุดก็คือ เราต้องมีใจนะครับตรงนี้ต้องมีใจจริงๆนะครับกับเรื่องการทำการเกษตรเนี่ยมันไม่เหมือนกับเราก่อสร้าง
อืม อืม
สร้างบ้านสร้างคือมันจะเห็นผลเร็วไงฮะแต่เกษตรนี่เราต้องใช้เวลาและก็
ค่ะ อือฮึ
ให้ใจใส่ใจกับมันโดยเฉพาะเลยคือพอทำ
ค่ะ
แล้วทุกวันเราเราเราได้ดูสิ่งที่เราเราปลูกกันนะง่ายๆแล้วเราได้ได้เราปลูกลงไปในแปลงเนี่ย จะเห็นวิวัฒนาการการเจริญเติบโตของมันจากน้ำมือ
อืม
ที่เราที่เราได้ได้ได้ทำมาเอง
ที่เรา อ่าเหมือนกับ มันก็เปรียบเสมือนลูกของเราที่เราประงบประหงมมันตั้งแต่แบบเล็กจนพอมันเจริญเติบโต
ได้ปลูกเอง อ่า อะไรประมาณประมาณนั้น ตั้งแต่ตั้ง ตั้งแต่การอ่าเตรียมดินอาจะจะยังไง่อะไรประมาณนี้คือคือด้วยใจจริงๆหนึ่งใจต้องรัก
เออใช ค่ะ
สองก็คือต้องให้เวลากับเขาก็ก็ก็เหมือนที่ซ่อนบอกก็คือการเลี้ยงลูกอะนะกว่าจะดูแลให้เจริญ
อืม ค่ะ ค่ะ เจริญเติบโตขึ้นมาได้
ถูกต้องครับอันนี้คือหัวใจหลักเลยนะไม่ดุลมองว่า
นี่แหละ ก็อยากจะค่ะ
และอีกข้ออีกอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ
คิด แล้ว ลงมือทำนั่นคือคำตอบเนาะนั่นคือที่พี่เห็นนี่ก็คือ
อา ใช่ ถ้าเราไม่เริ่มเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะทำได้หรือเปล่าแค่คิดอย่างเดียวมันไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะ
อือฮึ แค่แค่คิดอ่ะ อ่า อ่า
อันดับแรกเราต้องก้าวข้ามตรงนั้นมาให้ได้
อ่าใช่ใช่
พอคิดปุ๊บต้องลงมือทำพี่ซ่อนเชื่อค่ะว่าถ้าเราลงมือทำเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะบอกตัวเราเองเลยว่าเราทำได้หรือเปล่าก็เหมือนอย่างที่แบดุลนี่แหละ
อืม ถูกต้องฮะ อ่า อือฮึ ถูกต้องเลย ใช่ ครับ
พอคิดแล้วก็ลงมือทำจนกลายมาเป็นโคกหนองนาโมเดลที่บ้านม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีแห่งนี้ค่ะวันนี้นะคะพี่ส้นต้องขอขอบคุณนะคะแบดุลมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาให้แนวคิดในเรื่องของการทำการเกษตรและเชื่อว่าใครที่ดูอยู่ในวันนี้นะพี่ส้นก็ว่าอย่างน้อยก็ได้เอาแบดุลนี่แหละไปเป็นตัวอย่างเพราะว่า
อือฮึ ใช่
ไม่ได้ทำเกษตรมาก่อน แต่เราเอาความรู้ที่เราแบบไปศึกษาจากแหล่งตรงนู้นทีตรงนี้ทีมาปรับใช้ยิ่งมีพื้นที่ของตัวเองและส้นเชื่อว่าต้นทุนเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเลย แค่เราลงแรงแล้วก็กำลังใจแค่นั้นพี่ส้นเชื่อว่าเราก็สามารถทำการเกษตรได้ค่ะ ขอบคุณบดุลนะคะ
ครับขอบคุณมากๆเช่นกัน